สวัสดีครับ กับผมนาย Panupong Suisiangsa รหัสนักศึกษา หนึ่งหกห้าหนึ่งห้าสองหกหนึ่ง คณะครุศาสตร์สาขาสังคมครับ วันนี้กับผมจะมารายงานความก้าวหน้าของ งานวิชานวัตกรรมและสื่อดิจิทัลทางสังคมศึกษานะครับ นวัตกรรมคือสิ่งใหม่ที่เกิดจากการใช้ความรู้และความคิดสร้างสรรค์ที่มีประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคม ทั้งนี้นวัตกรรมก็หมายถึงสิ่งที่ทำสิ่งที่มีอยู่แล้ว แล้วพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นได้ครับ องค์ประกอบของนวัตกรรมคือ หนึ่ง ความใหม่ สอง ประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจ สาม การใช้ความรู้และความคิดสร้างสรรค์ เรามาดูทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการใช้นวัตกรรมเลยนะครับ ทฤษฎีแรกก็คือทฤษฎีของ แคมและสเมลไลน์นะครับ ก็คือทฤษฎีการเลือกสื่อการสอนนะครับ จะสรุปได้ว่าคุณภาพของสื่อหมายถึงศักยภาพของสื่อในการแสดงออก ซึ่งลักษณะต่างๆ เช่น การเคลื่อนไหว สี และเสียง เป็นต้นนะครับ คำถามพื้นฐานในการเลือกสื่อคือ คุณลักษณะของสื่อแบบใดที่จำเป็นสำหรับสถานการณ์การเรียนรู้ในแบบที่กำหนดให้คุณลักษณะของสื่อที่สำคัญได้แก่ดังนี้นะครับ หนึ่ง การแสดงแทนด้วยภาพ สอง ปัจจัยทางด้านขนาด สาม ปัจจัยทางด้านสี สี่ ปัจจัยทางด้านการเคลื่อนไหว ห้า ปัจจัยทางด้านภาษา หก ความสัมพันธ์ของภาพและเสียง และ เจ็ด ปัจจัยทางด้านการจัดระเบียบข้อมูลนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นของทฤษฎีที่กล่าวไปนะครับ ทฤษฎีต่อมานะครับ ก็คือทฤษฎีของโรเบิร์ตกาเย่นะครับ ซึ่งโรเบิร์ตกาเย่ได้นำเอาแนวคิด เก้า ประการมาใช้ในการประกอบการเรียนการสอนนะครับ โดยยึดหลักการนำเสนอเนื้อหาและกิจกรรมการเรียนการสอนจากการมีปฏิสัมพันธ์หลักการสอนทั้ง ห้า ประการมีดังนี้นะครับ หนึ่ง สิ่งเร่งเร้ากระตุ้นและดึงดูดความสนใจครับ สอง บอกวัตถุประสงค์ สาม ทบทวนความรู้เดิม สี่ นำเสนอเนื้อหาใหม่ หรือสิ่งเร้าใหม่ ห้า ชี้แนะแนวทางการเรียนรู้ หก กระตุ้นการตอบสนองบทเรียน เจ็ด ให้ข้อมูลย้อนกลับ แปด การประเมินผลการแสดงออก เก้า สรุปนำไปใช้นะครับ และนี่ก็คือทฤษฎีข้างต้นของโรเบิร์ตไกเย่ครับ ต่อมาครับก็คือทฤษฎี ADDIE Model นะครับ ADDIE Model คือหลักการออกแบบกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาอย่างเป็นระบบ ที่ให้รับการยอมรับทั่วโลก มีจุดประสงค์ในการออกแบบให้ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ด้วยการวิเคราะห์ที่สาเหตุและปัญหา คิดค้นโดย Florida State University Center of Educational Technology นะครับ ประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนมีดังนี้นะครับ หนึ่ง การวิเคราะห์ครับ สอง การออกแบบครับ สาม การพัฒนาครับ สี่ การดำเนินการ และ ห้า คือการประมวลผลครับ ขั้นแรกนะครับ ขั้นที่หนึ่ง การพัฒนานวัตกรรมนะครับ การพัฒนาการวิเคราะห์ การปัญหาและอุปสรรคในการเรียนวิชาสังคมศึกษานะครับ ผลจากการสอบถามปัญหาและความยุ่งยากจากการเรียนเนื้อหาสังคมศึกษานะครับ สรุปผลได้อย่างนี้นะครับ ก็คือ ผลการสอบถามปัญหา และความยุ่งยากจากการเรียนเนื้อหาสังคมศึกษา พบว่า เนื้อหาทั้งห้าสาระคือ ศาสนา หน้าที่พลเมือง เศรษฐศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และภูมิศาสตร์นะครับ ครูซึ่งเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ยังไม่สามารถอธิบายเนื้อหาสาระในแต่ละสาระได้อย่างครอบคลุม และไม่สามารถมีวิธีการสอนที่จะสามารถช่วยให้นักเรียนสามารถเข้าใจเนื้อหาต่างๆ ได้เท่าที่ควรจะเป็นครับ จนทำให้การเรียนในวิชาสังคมศึกษาสำหรับเด็กนักเรียนบางคนมองว่าวิชานี้ไม่ค่อยมีความจำเป็นในชีวิตประจำวันมากเท่าไหร่ครับ ซึ่งมันย้อนแย้งกับความเป็นจริงครับ เพราะว่าวิชาสังคมศึกษานะครับทำให้เด็กทุกคนได้เข้าใจเนื้อหาความรู้รอบตัวได้ทำให้ปัญหาเหล่านั้นนะครับ ตามมาในภายหลังส่งผลให้ความสนใจในการเรียนของนักเรียนมีน้อยลงครับ สองนะครับ มาตรฐานและตัวชี้วัดทางสังคมศึกษานะครับ โดยเราใช้ สาระที่สี่นะครับ คือสาระประวัติศาสตร์ เรื่อง ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ โดยใช้มาตรฐานที่ส สี่จุดสอง เข้าใจพัฒนาการของมนุษยชาติจาก อดีตจนถึงปัจจุบัน ในการ วิเคราะห์ความสัมพันธ์และการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์อย่างต่อเนื่อง ตระหนักถึงความสำคัญและสามารถวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้นได้ครับ ตัวชี้วัดนะครับ โดยใช้ตัวชี้วัด ม หนึ่งทับหนึ่ง อธิบายพัฒนาการทางสังคม เศรษฐกิจและการเมืองของประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สาระการเรียนรู้ ข้อมูลพื้นฐานประเทศสมาชิกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ต่อมานะครับก็คือ สาม เนื้อหาสาระที่ใช้ในการประกอบการพัฒนานวัตกรรมนะครับ นี่นะครับก็คือจะตัวอย่างก็คือเป็นประเทศบรูไน ซึ่งบรูไนก็เป็นประเทศหนึ่งในสมาชิกอาเซียนนะครับ ข้อมูลในรายงานนี้นะครับ ก็จะเป็นความรู้พื้นฐานนะครับ ก็คือจะเป็นชื่อประเทศ วันเข้าร่วมกันเป็นสมาชิกอาเซียนนะครับ เมืองหลวง พื้นที่และเขตแดน แผนที่นะครับ ระบบการเมืองการปกครอง ดอกไม้ประจำชาติ จำนวนประชากร ตราแผ่นดินและความหมายของตราแผ่นดิน ภาษาราชการที่ใช้ และสถานที่ท่องเที่ยวครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็คือ สี่ นะครับ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัดก็คือ หนึ่ง อธิบายข้อมูลพื้นฐานของประเทศสมาชิกอาเซียนได้ ซึ่งอยู่ในตัว K นะครับ สอง มีความสามารถในการวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลนะครับ ก็คือตัว P สาม ก็คือเหตุเห็นความสำคัญของประเทศในอาเซียนในการเป็นสมาชิกนะครับ ก็คือตัว A นะครับ ห้า นะครับ ลักษณะทั่วไปของผู้เรียน ผู้เรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับ ที่อยู่ในช่วงอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปี มีลักษณะพฤติกรรมการเรียนรู้คือไม่สนใจในการเรียน จำเนื้อหาที่เรียนไม่ได้ ผู้พัฒนาจึงอยากทำเกมการศึกษาเกี่ยวกับเนื้อหาประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อให้ผู้เรียนใช้นวัตกรรมและสื่อการสอนให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ต่อไปนะครับก็คือขั้นที่สองก็คือขั้นการพัฒนานวัตกรรม ขั้นการออกแบบนะครับ ลักษณะของนวัตกรรมที่พัฒนานะครับ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง รูปแบบของนวัตกรรมคือเกมการศึกษาครับ หนึ่งจุดสอง เป้าหมายในการพัฒนานวัตกรรมคือ เน้นให้ผู้เรียนนะครับ มีความเข้าใจในเรื่องประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อให้นักเรียนได้รับการถ่ายทอดความรู้แบบการศึกษานะครับ หนึ่งจุดสาม นะครับ โปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบก็คือ Canva ครับ สอง ก็คือการเขียนแผนผัง Flowchart หรือการออกแบบบทดำเนินเรื่อง Storyboard นะครับ ขั้นที่หนึ่ง สอบถามนักเรียนและครูในเรื่องประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และจดจำเนื้อหาสาระอะไรได้บ้างครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ วิเคราะห์ปัญหาว่ามีสาเหตุมาจากอะไร จากการสัมภาษณ์นักเรียนบางคนนะครับ สรุปได้ว่าครูเน้นเนื้อหาที่ตนเองถนัดมากจนเกินไปนะครับทำให้นักเรียนไม่สามารถแยกแยะแต่ความสำคัญของประเทศในตะวันออกเฉียงใต้ได้ครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ หาเกมการศึกษาเกี่ยวกับเนื้อหาประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ หารูปแบบในการเรียนการสอนและนวัตกรรมครับ โดยนะครับ เกมการศึกษาอันนี้นะครับ มีพื้นฐานมาจากรายการแฟนพันธุ์แท้เป็นส่วนใหญ่ครับ ขั้นที่ห้านะครับ ก็คือเริ่มออกแบบสื่อการเรียนการสอนและนวัตกรรมนะครับ แรงบันดาลใจในการสร้างเกิดจากการเกิดจากการนะครับ เล่นเกมในวัยเด็กของกระผมก็คือ คือเกมทุบกบในหลุมนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่อยู่ในสวนสนุกภายในห้างสรรพสินค้าครับ ต่อไปนะครับก็คือขั้นที่สามขั้นพัฒนานวัตกรรมก็คือขั้นพัฒนา ซึ่งนี่นะครับก็คือเป็นรูปแบบเกมขุดหลุมตะลุยอาเซียนตั้งแต่ก่อนแรกที่ผมออกแบบไว้ในกระดาษนะครับ แล้วอันที่สองก็คือเป็นภาพโปสเตอร์ภายในเกมนะครับ ที่กำลังพัฒนา อันนี้ก็เช่นกันครับ อันนี้ก็คือเป็นตั๋วเครื่องบินนะครับ ที่ผมกำลังพัฒนาอยู่นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นภาคผนวกที่ผมจะอธิบายเกี่ยวกับแผนการจัดการเรียนรู้การการใช้นวัตกรรมนะครับท่องโลกตะลุยอาเซียนนะครับ ก็จะมีดังนี้ครับ ก็คือจะมีสาระการเรียนรู้ชื่อวิชา เวลาเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องเวลาเรียน สอนวันที่นะครับ แล้วก็ผู้สอน ซึ่งสาระสำคัญนะครับ ก็คือความแตกต่างหลากหลายของผู้ผู้คนความเชื่อวิถีชีวิตทำให้เกิดความหลากหลายทางสังคมและวัฒนธรรม ซึ่งในฐานะพลเมืองจำเป็นที่จะต้องเข้าใจและยอมรับความแตกต่างเพื่อสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข มาตรฐานนะครับ นี้นะครับ ก็คือมาตรฐานเราได้บอกไว้ข้างต้นแล้ว ต่อไปก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ก็คืออธิบายข้อมูลพื้นฐานของประเทศสมาชิกอาเซียนได้ สองก็คือมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล สามการเห็นความสำคัญของประเทศในอาเซียนในการเป็นสมาชิกนะครับ อันนี้ก็คือสาระการเรียนรู้นะครับ ที่กล่าวไว้ ต่อไปนะครับ ก็คือ สมรรถนะสำหรับผู้เรียนนะครับ หนึ่งก็คือความสามารถในการสื่อสาร สองก็คือความสามารถในการคิด คือความสามารถในการใช้ ชีวิตนะครับ ต่อไปก็คือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ก็คือหนึ่ง มีวินัย สองใฝ่เรียนรู้ สาม การมุ่งมั่นในการทำงานครับ ซึ่งชิ้นงานสื่อกิจกรรมและการจัดการกิจกรรมในการเรียนรู้ ขั้นนำขั้นสอนและขั้นสรุปนะครับ อันนี้กระผมกำลังดำเนินการอยู่ครับ ต่อไปนะครับ ก็คือการวัดประเมินผลนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็คือด้าน พุทธวิสัย ทักษะพิสัย และจิตพิสัยนะครับ อันนี้ก็เป็น สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะครับ โดย วิธีการวัดผลนะครับ ก็คือการใช้การสังเกตจากพฤติกรรมการร่วมกิจกรรมเป็นส่วนใหญ่นะครับ อาจจะมีอย่างอื่นสอดแทรกเข้ามาด้วยครับ และอาจจะมีการ สังเกตในการตอบคำถามและมีส่วนร่วมครับ ต่อมาก็คือผลการประเมินนะครับ ก็มีด้าน พุทธิวิสัย ทักษะพิสัย และจิตวิสัยนะครับ ต่อมานะครับก็คือสองเป็นเกณฑ์การประเมินนะครับ ก็คือเราจะใช้ด้าน ความรู้ ด้านทักษะและกระบวนการและด้าน คุณสมบัติอันพึงประสงค์นะครับ ในการใช้เป็นเกณฑ์นะครับ และนี่ก็คือเกณฑ์ ประเมินสมรรสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะครับ ก็คือมี ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิตนะครับ ต่อมานะครับ ก็คือเกณฑ์ คือเกณฑ์การประเมินชิ้นงานและหรือภาระก็คือเราโดยใช้เราเกณฑ์สามเกณฑ์เป็นหลักก็คือ ความถูกต้อง สองก็คือความมีส่วนร่วมในกิจกรรมและสามคือความสะอาดครับ เกณฑ์การประเมินผลการเรียนรู้นะครับ ก็คือเราจะมีแบ่งเกณฑ์ก็คือถ้าได้สิบคะแนนก็คือดีเยี่ยม ได้ แปดถึงเก้าคะแนนนะครับ ก็คือดีมาก ห้าถึงเจ็ดคะแนนนะครับ ก็คือดี ส่วนถ้าได้ ศูนย์ถึงสี่นะครับ ก็คือปรับปรุงนะครับ ส่วนนักเรียนที่ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ถือว่าไม่ผ่านนะครับ ครับ และนี่ก็คือเป็นบันทึกหลังการสอนนะครับ มีเท่านี้ มีบันทึกหลังการสอนปัญหาที่พบ แนวทางในการแก้ไขปัญหาในแต่ละด้าน ข้อเสนอแนะครับ ซึ่งเนื้อหาวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณอาจารย์และก็ทุกคนนะครับ ในการรับชมวิดีโอในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ